สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมยิ่งพยายามกินน้อยลงเท่าไหร่ น้ำหนักก็เหมือนจะไม่ยอมลงเลย แถมบางทีอ้าว ขึ้นซะงั้น โดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับผู้ที่อายุ 60 ขึ้นไป วันนี้แหละครับ เราจะมาไขปริศนาที่มันคาใจเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กัน เรามาเริ่มกันที่เรื่องจริงของคุณป้าลำยองวัย 68 ปีกันก่อนเลยครับ ท่านเนี่ยพยายามลดน้ำหนักแบบสุดๆ เลยนะ คือกินข้าวมื้อเดียวต่อวัน แล้วไม่ใช่กินเยอะนะ ข้าวแค่ครึ่งทัพพีกับแกงจืดนิดหน่อย โห ฟังดูเหมือนจะผอมแน่ ๆ ใช่ไหมครับ แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับตรงกันข้ามเลย คือนอกจากน้ำหนักจะไม่ลดแล้วเนี่ย ท่านยังเพลียตลอดเวลา แถมผมร่วงอีกต่างหาก เกิดอะไรขึ้นกันแน่ นี่แหละครับคือคำถามสำคัญของเรื่องนี้เลยทำไมวิธีการที่มันดูเหมือนจะถูกต้องที่สุด อย่างการกินให้น้อยลงเนี่ย มันถึงให้ผลที่ตรงกันข้ามแบบสุดๆ โดยเฉพาะในวัยนี้มันเป็นอะไรที่แบบน่าหงุดหงิดใจมากๆเลยนะครับสำหรับหลายๆ คนที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่ เอาละครับ มาดูกันให้ลึกไปเลยว่าไอ้ความขัดแย้งที่น่าหงุดหงิดใจเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันแน่ สาเหตุก็คือสิ่งนี้แหละครับ คุณหมอวินิจฉัยว่าร่างกายของคุณป้าลำยองเนี่ยเขาเข้าสู่โหมดสะสม หรือที่เรียกว่า starvation mode ไปแล้วครับ คืออย่างนี้ครับ พอเรากินน้อยมากๆมากๆเนี่ย ร่างกายเรามันไม่ได้คิดว่าโอเคกำลังไดเอทจะได้ผอมนะครับ ไม่เลย มันกลับตื่นตระหนกคิดว่า เฮ้ย แย่แล้วเกิดภาวะอดอยาก มันก็เลยต้องเอาตัวรอดด้วยการเก็บทุกอย่างไว้ แถมยังลดการเผาผลาญลงอีกต่างหาก แล้วประเด็นก็คือปัญหานี้มันลึกกว่าแค่ตัวเลขบนตาชั่งเยอะเลยนะครับ อ่ะลองมาดูอีกเคสหนึ่ง คุณลุงสมบัติท่านลดน้ำหนักลงไปได้ทั้ง 2 กิโลกรัมเนี่ย แต่พุงกลับไม่ยุบลงเลยแม้แต่น้อย เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และนี่คือคำตอบที่โอ้โห น่าตกใจมากจากผลสแกนร่างกายของคุณลุงเลยครับ ตัวเลขที่ลดลงไปเนี่ยมันคือมวลกล้ามเนื้อครับ หายไปตั้ง 4 กิโลกรัม ย้ำนะครับ กล้ามเนื้อนะที่หายไป แต่ที่แย่กว่านั้นคือ ในขณะที่กล้ามเนื้อหายไป 4 โล ร่างกายกลับสร้างไขมันเพิ่มขึ้นมาแทน อีก 2 กิโลกรัม นี่ไงครับ เฉลยเลยว่าทำไมน้ำหนักรวมๆมันลด แต่พุงไม่ยุบ ก็เพราะว่าเราเสียของดีคือกล้ามเนื้อไป แต่ดันได้ไขมันมาแทนนั่นเอง แล้วทำไมล่ะ ทำไมพออายุมากขึ้น ร่างกายถึงตอบสนองแบบนี้ เรามาดูคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์กันหน่อยดีกว่าครับ ประเด็นหลักมันอยู่ตรงนี้เลยครับ คือกฎการลดน้ำหนักสำหรับคนวัย 60 บวกเนี่ย มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว มันเปลี่ยนไปแบบสิ้นเชิงเลย เพราะอะไร 1. ระบบเผาผลาญเรามัน drop ลงครับ 20-30%ได้เลยนะ เหมือนเครื่องยนต์ที่เคยฟิตๆ ก็เริ่มทำงานช้าลง 2. มวลกล้ามเนื้อ ไอ้เจ้าเตาเผาพลังงานชั้นดีของเราเนี่ย มันก็ลดลงไปทุกปีทุกปี และ 3. เรื่องของฮอร์โมนครับ มันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่เอื้ออำนวยต่อการเก็บไขมันสุดๆ โดยเฉพาะไขมันที่พุงนี่แหละ โอเค ในเมื่อกฎเก่ามันใช้ไม่ได้ผลแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราต้องมาเรียนรู้กฎใหม่กันครับ เป็นกฎที่ทำงานไปกับร่างกายของเรา ไม่ใช่ไปฝืนหรือต่อต้านมัน และนี่ก็คือกลยุทธ์ 3 เสาหลักครับจำง่ายๆ และเอาไปใช้ได้จริงเลยนะ 1. กินอย่างฉลาด 2. เคลื่อนไหวเพื่อสร้าง และ 3. พักผ่อนเพื่อฟื้นฟู เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันทีละข้อเลยนะครับ เริ่มที่ข้อแรกกันก่อนเลย มาดูเสาหลักข้อแรกกินอย่างฉลาดกันครับ ลองดูภาพนี้สิครับ นี่คืออาหาร 2 อย่างที่แคลอรี่ใกล้กันมากเลยนะ ประมาณ 350 แคลเท่ากัน ทางซ้ายเป็นข้าวต้มเปล่าๆที่หลายคนคิดว่าเป็นอาหารไดเอท ส่วนทางขวาคือข้าวต้มเหมือนกัน แต่เพิ่มปลา เพิ่มไข่เข้าไป เห็นความต่างไหมครับ แค่นี้เอง โปรตีนพุ่งขึ้นไปเป็น 10 เท่าเลย ผลลัพธ์คืออะไร คือมันอิ่มนานขึ้น แล้วก็มีวัตถุดิบไปซ่อมแซมรักษากล้ามเนื้อไว้ ไม่เหมือนข้าวต้มเปล่าๆที่กินแป๊บเดียวหิว แถมยังทำลายกล้ามเนื้ออีก เสาหลักที่ 2 เคลื่อนไหวเพื่อสร้างครับ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะ คือเราต้องออกกำลังกายแบบมีแรงต้านบ้าง เพื่อสู้กับภาวะกล้ามเนื้อฝ่อตามวัย แล้วก็ช่วยให้เตาเผาพลังงานของเราเนี่ยยังทำงานดีอยู่ ไม่ต้องคิดว่าต้องไปยกของหนักๆในยิมนะครับ ไม่จำเป็นเลย แค่ลุกนั่งเก้าอี้ที่บ้าน ดันกำแพงหรือยกขวดน้ำลิตรเนี่ยก็ได้ผลแล้วครับ ง่ายๆ แบบนี้เลย และเสาหลักสุดท้ายพักผ่อนเพื่อฟื้นฟูครับ เรื่องนี้ห้ามมองข้ามเด็ดขาดเลยนะ การนอนให้พอ 7-8 ชั่วโมงเนี่ยมันจะช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนที่เกี่ยวกับความหิวกับความเครียดได้ คือถ้าเรานอนไม่พอหรือเครียดมากๆเนี่ย ร่างกายมันจะสั่งให้เราอยากกินของหวานๆมันๆ แล้วก็เอาไปเก็บเป็นไขมันที่พุงซะด้วยสิ เพราะฉะนั้นการพักผ่อนสำคัญมากครับ เอาละครับ พอเรารู้ทั้งปัญหาและทางแก้แล้ว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าทำตามกฎใหม่นี้ ผลลัพธ์มันจะดีแค่ไหน แล้วเราจะเริ่มก้าวแรกที่ง่ายที่สุดได้ยังไง ยังจำคุณป้าลำยองตอนต้นเรื่องกันได้ไหมครับ พอลองเปลี่ยนมาใช้กฎใหม่ 3 ข้อนี้ ดูผลลัพธ์สิครับ แค่สัปดาห์แรกท่านก็รู้สึกมีเรี่ยวมีแรงขึ้น สัปดาห์ที่ 3 น้ำหนักเริ่มลดแล้ว และพอเข้าเดือนที่ 2 แข็งแรงขึ้น แถมน้ำหนักลดไปถึง 3 กิโลกรัม โอ้โห มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ให้กำลังใจมากๆเลยใช่ไหมครับ แล้วคุณลุงสมบัติล่ะครับ นี่คือผลลัพธ์ของท่านเลย กราฟนี้มันบอกทุกอย่างชัดเจนมากครับ 3 เดือนผ่านไป มวลไขมันหายไป 4 กิโลกรัม ส่วนมวลกล้ามเนื้อยังอยู่ครบ นี่แหละครับ นี่คือการลดน้ำหนักที่ถูกทางและยั่งยืนของจริง แล้วจะเริ่มยังไงดี ไม่ต้องคิดให้ซับซ้อนเลยครับ ก้าวแรกที่ง่ายที่สุดเลยนะ คือมื้ออาหารมื้อต่อไปที่จะกินเนี่ย แค่เพิ่มโปรตีนเข้าไปสักอย่างหนึ่ง อะไรก็ได้ครับ ไข่ต้มสักฟอง ปลาทูสักหน่อย เต้าหู้สักชิ้น อะไรก็ได้ที่หาได้ง่าย ๆ แค่นี้เลยครับ นี่คือการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมแล้ว สุดท้ายนี้อยากจะฝากคำถามนี้ให้กลับไปลองคิดกันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ถ้าจริง ๆ แล้วกุญแจสำคัญของการมีสุขภาพที่ดีขึ้น มันอาจจะไม่ใช่การพยายามตัด หรือเอาอะไรออกไปจากชีวิต แต่เป็นการเพิ่มสิ่งที่ถูกต้อง และดีงามเข้าไปให้กับร่างกายของเราแทน ลองเปลี่ยนมุมมองดูนะครับ แล้วอาจจะพบว่าการมีสุขภาพที่ดีในวัยนี้ มันไม่ได้ยากอย่างที่เคยคิดเลยครับ เคยไหมครับลองเอามือกดพุงตัวเองดู แล้วเฮ้ย มันแข็งโป๊กเลย
หลายคนเจอแบบนี้นะ แอบดีใจด้วยซ้ำคิดว่านี่แหละกล้ามเนื้อของเรามาแล้ว หรืออย่างน้อยๆ ก็น่าจะดีกว่าคนพุงนิ่มๆย้วยๆใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน ความจริงมันอาจจะตรงกันข้ามเลย เพราะไอ้พุงที่กดแล้วแข็งสู้มือนี่แหละครับ มันคือสัญญาณเตือนภัยระดับสีแดงเลยนะ ที่ต้องบอกว่าน่ากลัวกว่าพุงนิ่มๆหลายเท่าตัวเลยครับ
ดังนั้นคำถามสำคัญที่ต้องเคลียร์กันวันนี้ก็คือ ไอ้พุงที่มันแข็งตึงแบบนี้เนี่ย มันคือสัญญาณของความแข็งแรงจริง ๆ หรือมันเป็นคำเตือนว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติมากๆ ซ่อนอยู่ข้างในกันแน่ เรามาหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ โอเค มาดูความแตกต่างที่ชัดเจนกันก่อนเลยนะครับ ระหว่างพุงนิ่มกับพุงแข็ง พุงนิ่มๆที่เราใช้มือจับแล้วมันหยุดหยุ่นเหมือนเยลลี่นะครับ อันนั้นส่วนใหญ่คือไขมันใต้ผิวหนัง ให้ลองนึกภาพเหมือนเราใส่เสื้อกันหนาวตัวหนาๆไว้ชั้นนอกสุด มันก็อาจจะทำให้ดูตัวใหญ่ขึ้น ใส่เสื้อผ้าแล้วไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ถามว่าอันตรายโดยตรงไหมก็ไม่เท่าไหร่ครับ แต่เจ้าพุงแข็งที่กดแล้วตึงเปรี้ยสู้มือนี่สิครับ อันนี้แหละคือไขมันในช่องท้องตัวอันตรายของจริงเลย ซึ่งความแข็งของมันไม่ได้มาจากกล้ามเนื้อนะครับ แต่มาจากแรงดันมหาศาลที่มาจากข้างในล้วนๆเลย
เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันเลยว่าทำไมเจ้าไขมันในช่องท้องเนี่ย มันถึงทำให้พุงของเราแข็ง แล้วมันอันตรายขนาดไหนกันเชียว
ประเด็นสำคัญที่สุดเลยก็คือ ไขมันชนิดเนี้ยมันไม่ได้เกาะอยู่แค่ใต้ผิวหนังตื้นๆนะครับ แต่มันแทรกตัวลึกลงไป ไปห่อหุ้ม ไปเบียดเสียดอวัยวะสำคัญของเราแบบเนื้อแนบเนื้อเลย ไม่ว่าจะเป็นตับ ตับอ่อน กระเพาะหรือลำไส้ ให้เห็นภาพชัดที่สุดนะครับ ลองนึกตามแบบนี้ ร่างกายเราเนี่ยเหมือนเป็นกล่องพัสดุที่ปิดตายสนิทเลย ข้างในก็มีอวัยวะสำคัญของเราอยู่ ทีนี้พอเรากินของอร่อยๆ แป้งเอยน้ำตาลเอยแอลกอฮอล์เอยที่มันมากเกินไป ร่างกายก็จะเปลี่ยนพลังงานพวกนั้นเป็นไขมัน แล้วทำยังไงรู้ไหมครับ มันยัดครับ ยัดไขมันลงไปในกล่องใบนี้ ยัดเข้าไปเรื่อยๆ จนกล่องมันเริ่มเต็ม แต่เราก็ยังกินยังยัดเข้าไปอีก สุดท้ายเกิดอะไรขึ้น แรงดันจากข้างในมันมหาศาลมากครับ มันดันผนังหน้าท้องเราจนตึงเปรี้ย เหมือนลูกโป่งที่แบบกำลังจะแตก นี่แหละครับคือที่มาว่าทำไมพุงมันถึงได้แข็งโป๊ก แล้วภายใต้ความตึงเปรี้ยนั่นนะครับ อวัยวะภายในของเรากำลังถูกบีบอัดจนแทบจะหายใจไม่ออกเลย ตับก็ถูกไขมันพอกจนต้องทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆ ตับอ่อนที่โดนบีบก็ผลิตอินซูลินได้ไม่ดีเท่าเดิม ซึ่งนี่แหละครับที่เป็นต้นทางของโรคเบาหวาน แล้วหัวใจล่ะครับ โอ้โห ต้องทำงานหนักขึ้นมหาศาลเลย เพื่อที่จะปั๊มเลือดให้ผ่านก้อนไขมันที่มันอัดแน่นพวกนี้ไปให้ได้
แต่ที่แย่ที่สุดเลยก็คือไขมันชนิดนี้มันไม่ได้อยู่นิ่งๆนะครับ มันทำตัวเหมือนเป็นโรงงานผลิตสารพิษที่คอยปล่อยสารอักเสบเข้าสู่กระแสเลือดของเราตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเลย ซึ่งสารอักเสบพวกนี้แหละครับที่เป็นต้นตอโดยตรงของโรคร้ายแรงที่เรากลัวกัน ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดันสูง หรือโรคหัวใจ เอาละครับ หลังจากที่เราเข้าใจถึงความน่ากลัวของมันแล้ว ข่าวดีก็คือเรามีวิธีกู้ชีพพุงแข็งได้ครับ แล้วก็เป็นวิธีที่ไม่ต้องไปซิทอัพให้เหนื่อยเลยแม้แต่ครั้งเดียว มาดูกันเลยครับว่าเราจะทำได้อย่างไร มาที่กุญแจดอกแรกของเราเลยครับ นั่นก็คือน้ำส้มสายชูหมักจากธรรมชาติ ขอย้ำนะครับว่าต้องเป็นแบบหมักตามธรรมชาติ อย่างเช่น apple cider หรือที่หมักจากมะพร้าวหรือสับปะรดก็ได้ ไม่ใช่น้ำส้มสายชูเทียมตามร้านค้านะครับ อันนั้นไม่เหมือนกัน
ความลับของมันซ่อนอยู่ในสารสำคัญตัวหนึ่งที่ชื่อว่ากรดอะซิติกครับ คือปกติเนี่ยร่างกายของคนที่มีพุงแข็ง ระบบเก็บไขมันมันจะทำงานดีเกินไปหน่อย แต่เจ้ากรดอะซิติกตัวเนี้ยจะทำหน้าที่เหมือนเป็นกุญแจผีเลยครับ มันจะไขเข้าไปสับสวิตช์ตัวหนึ่งในเซลล์ที่ชื่อว่า AMPK พอสวิตช์นี้ถูกเปิดปุ๊บคำสั่งของร่างกายจะเปลี่ยนไปทันที จากที่เคยบอกว่าจงเก็บไขมัน จะกลายเป็นจงเอาไขมันออกมาเผาเดี๋ยวนี้ แล้วที่เด็ดก็คือมันจะไปดึงเอาไขมันในช่องท้องออกมาใช้ก่อนเป็นอันดับแรกเลยครับ
เรื่องนี้ไม่ได้พูดกันลอยๆนะครับ มีงานวิจัยจากบริษัทมิสกันในญี่ปุ่นที่ยืนยันเรื่องนี้ชัดเจนมาก เขาให้อาสาสมัครที่มีภาวะอ้วน แล้วก็มีไขมันในช่องท้องสูงเนี่ย ลองดื่มน้ำส้มสายชูหมักแค่วันละประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะ ติดต่อกัน 12 สัปดาห์ ผลที่ได้คืออะไรทราบไหมครับ ไขมันในช่องท้องลดลงดังเห็นได้ชัดเลย ทั้งๆที่คนกลุ่มนี้ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม กินอาหารก็คล้ายๆเดิมเลยครับ
แต่ว่าวิธีกินนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ต้องผสมน้ำส้มสายชูหมัก 1 ช้อนโต๊ะ กับน้ำเปล่าแก้วใหญ่ ๆ แล้วก็ดื่มพร้อมมื้ออาหารหรือหลังอาหารทันทีเท่านั้น ย้ำนะครับว่าข้อห้ามเด็ดขาดเลยคือ ห้ามดื่มเพียวๆ และห้ามดื่มตอนท้องว่างเด็ดขาด เพราะมันอาจจะไปทำลายเคลือบฟัน และก็ระคายเคืองกระเพาะอาหารได้ครับ มาต่อกันที่กุญแจดอกที่ 2 ครับ เป็นการเคลื่อนไหวที่เรียบง่ายมากๆ แต่ทรงพลังสุดๆ ในการจัดการกับไขมันชนิดนี้ สิ่งนั้นก็คือ การเดินเร็วครับ ซึ่งเราเปรียบได้เลยว่ามันคือการเรียกรถเก็บขยะมาขนไขมันออกไปทิ้งจริง ๆ
และนี่คือจุดที่หลายคนเข้าใจผิดมาตลอดครับ หยุดซิทอัพเดี๋ยวนี้เลย เพราะอะไรน่ะเหรอครับ เพราะการซิทอัพมันคือการบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้อง ไม่ใช่การลดไขมัน ถ้าเราเปรียบร่างกายเป็นกล่องพัสดุ การซิทอัพก็เหมือนการไปทำให้ฝากล่องมันแข็งแรงขึ้น พอมันแข็งแรงปุ๊บ มันก็จะถูกไขมันที่อัดแน่นอยู่ข้างในดันออกมาอีก ผลก็คือพุงอาจจะดูใหญ่และแข็งกว่าเดิมด้วยซ้ำ แต่การเดินเร็วจะทำหน้าที่ตรงกันข้ามเลยครับ มันคือรถเก็บขยะที่จะเข้าไปขนเอาไขมันจากข้างในออกมาใช้เป็นพลังงานโดยตรง
คำถามคือ แล้วต้องเดินเร็วแค่ไหนล่ะคำตอบก็คือเดินในระดับที่เรียกว่าโซน 2 ครับ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆ ก็คือ เดินเร็วจนหัวใจเต้นเร็วขึ้น เหงื่อเริ่มซึมๆ แต่ยังสามารถพูดคุยเป็นประโยคได้โดยที่ไม่หอบ แต่ถ้าร้องเพลงนี่อาจจะร้องไม่จบเพลง แบบนี้แหละครับ คือจุดที่ร่างกายดึงไขมันในช่องท้องออกมาใช้ได้ดีที่สุด โดยที่ไม่ทำให้ร่างกายเครียดจนหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมา ซึ่งเจ้าฮอร์โมนตัวนี้แหละครับ ที่เป็นตัวสั่งให้ร่างกาย จงเก็บไขมันไว้ที่พุงเดี๋ยวนี้
แล้วเราก็มาถึงกุญแจดอกสุดท้ายที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป แต่กลับเป็นตัวการสำคัญมากๆ ที่ทำให้บางคนถึงจะดูผอม แต่ก็ยังมีพุงแข็งๆได้ สิ่งนั้นก็คือเรื่องของการนอนหลับและความเครียดครับ คืออย่างนี้ครับ เมื่อร่างกายเราเครียดหรือว่าอดนอน สมองจะตีความทันทีเลยว่าเรากำลังเข้าสู่ภาวะสงคราม หรือกำลังจะอดตาย ดังนั้นมันจะสั่งการให้กักตุนเสบียง ซึ่งก็คือไขมันนั่นแหละครับ เอาไว้ในที่ที่ปลอดภัย และดึงออกมาใช้ง่ายที่สุด ซึ่งที่นั่นก็คือ ช่องท้องของเรานั่นเอง พุงจึงกลายเป็นเหมือนป้อมปราการสำหรับเก็บเสบียงในยามสงครามที่ร่างกายจะหวงแหนเป็นพิเศษเลยครับ ตัวเลขนี้ต้องบอกว่าทรงพลังมากครับ มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเวกฟอเรสต์ในสหรัฐเขาพบว่า คนที่นอนน้อยกว่า 5 ชั่วโมงต่อคืน จะมีไขมันในช่องท้องมากกว่าคนที่นอน 6-8 ชั่วโมง มากถึง 2.5 เท่า โอ้โห พูดง่ายๆเลยคือ แค่นอนน้อยลง พุงก็สามารถใหญ่และแข็งขึ้นได้เกือบ 2 เท่าตัวเลยทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นการนอนหลับอย่างมีคุณภาพ โดยเฉพาะการพยายามเข้านอนก่อน 5 ทุ่มเนี่ย มันเปรียบเสมือนการส่งสัญญาณสงบศึกไปบอกร่างกายครับว่า เฮ้ย สงครามจบแล้วนะ ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว เมื่อร่างกายรู้สึกปลอดภัยแล้วเท่านั้นแหละครับ มันถึงจะยอมปลดล็อกป้อมปราการ แล้วปล่อยไขมันที่มันกอดรัดเอาไว้นั้นออกมาเผาผลาญ เอาละครับ ตอนนี้เราได้กุญแจสำคัญมาครบทั้ง 3 ดอกแล้ว เรามาสรุปทั้งหมดให้เป็นแผนปฏิบัติการที่เอาไปใช้ตามได้ง่ายๆ กันเลยดีกว่าครับ นี่คือบทสรุปที่เข้าใจง่าย ๆ เลยครับ 1. ใช้น้ำส้มสายชูหมักเป็นกุญแจไขสวิตช์เผาไขมัน 2. ใช้การเดินเร็วในโซน 2 เป็นรถเก็บขยะ และ 3. ใช้การนอนหลับที่มีคุณภาพเป็นสัญญาณสงบศึก เพื่อบอกให้ร่างกายยอมปล่อยไขมันที่สะสมไว้ออกมา
ที่สำคัญคือไม่จำเป็นต้องทำทุกข้อให้ได้ในวันแรกเลยนะครับ ลองเลือกเริ่มจากข้อที่รู้สึกว่าง่ายที่สุดสำหรับตัวเองก่อน การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ แต่ก็ทำอย่างสม่ำเสมอ รับรองเลยครับว่าพุงที่เคยแข็งโป๊กเหมือนลูกโป่งตึงๆ เนี่ยจะค่อยๆ นิ่มลง ยุบลง และสุขภาพภายในจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนอย่างแน่นอน
สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามนี้ให้ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับว่า บางทีกุญแจสำคัญที่นำไปสู่สุขภาพที่ดีขึ้น อาจจะไม่ใช่การออกกำลังกายที่หนักขึ้น หรือการคุมอาหารที่เข้มงวดมากขึ้น แต่เป็นการกลับมาสร้างความสมดุลให้กับร่างกายและชีวิตของเราก็เป็นได้ครับ